หล่มด้งหล่มด้งคืออะไร หล่มด้ง ป้ายบอกว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์
เดี๋ยวเราจะออกไปหาคำตอบกันครับว่าหล่มด้ง แท้จริงคืออะไรกันแน่
ไปหล่มด้งหล่มด้งไปลองดูกัน มันจะด้งมันจะหล่มแค่ไหน
ผมจะพาท่านเดินทางออกจากจุดจอดรถผาอิงหมอกเพื่อจะเดินทางไปหล่มด้งกันครับ ช่วงนี้พอออกตัวปุ๊บดูเหมือนจะเป็นเส้นทางใช้ลง เขานะครับ ผมไม่เคยมาก็คิดว่ามันจะขึ้นซะอีก แต่กลับกลายเป็นว่าจุดที่เป็นจุดจอดรถของผาอิงหมอกพอเราจะเดินทางไปหล่มด้ง กลายเป็นว่าหล่มด้งมันอยู่ข้างล่างอีกทีหนึ่งครับ ตรงนี้ผมจะใช้เกียร์เป็นหลักนะครับ เนื่องจากมีระยะทางจากจุดจอดรถผาอิงหมอก กับหล่มด้งตอนเราดูป้ายตะกี้มีระยะทางเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้น แป๊บเดียวเราก็เดินทางมาถึงป้ายประชาสัมพันธ์ไวนิลอีก 100 เมตรถึง หล่มด้ง สำหรับเส้นทางเรายังคงดิ่งลงไป หาหล่มด้งอยู่นะครับ เท่าที่สังเกตน่าจะมีรถผมกับคู่ชีวิตมากันเพียง 2 คันเท่านั้นสำหรับ เคสนักท่องเที่ยวอย่างเราๆนึกแปลกใจอยู่นิดนึงครับว่า 100 เมตรทำไมมันค่อนข้างไกลเหลือเกิน อ้าวเจอรถพี่คันตะกี้ที่ให้ความรู้เราบนผาอิงหมอก ท่าทางเหมือนพี่เขาจะเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่เลยนะครับเพราะว่าให้ความรู้ได้เยอะมากๆวนกลับรถเพื่อจอดแป๊บหนึ่งครับ
ตรงนี้มีเน็ตไหม
ไม่หาย
มี 3G
นี่ ใช่ หล่มด้งหล่มด้งคืออะไร หล่มด้ง ป้ายบอกว่าเป็นดินแดนมหัศจรรย์แอ่งน้ำธรรมชาติเกิดจากปรากฏการณ์แผ่นดินยุบ บนยอดเขาสูง มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ100 เมตรมีน้ำขังตลอดปี เป็นแหล่งน้ำสำหรับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้เช่นเสือปลาเก้งหมูป่าและนกชนิดผำน่าจะเป็นผำ บูเฟีย อะไรกรอบ บูห้า ท็อกแพดอะไรสักอย่างนี่แหละความลึกประมาณ2.50 เมตร อ่ะไปดูหล่มด้งของจริงกัน ไปดูหล่มด้งกัน ไปดูหล่มด้งกัน ตอนนี้อยู่ทิศทาง ย้อนแสง มีที่ให้ ไม้ยังทำใหม่ๆอยู่เลยครับ กันหน้ามืดเรานั่งลง เนี่ยครับ หล่มด้ง ก็จะเรียกว่าหล่มเพราะว่า พื้นดินเกิดการยุบตัวบน ยอดเขา โอเค เรียบร้อยหล่มด้ง ตรงนี้เป็น บริเวณ กางเต็นท์ ตรงนี้เป็น อะไร ต้น เหมือนอ่านว่าอะไร ต้น สมิง สมิงทำไมไม่มีงองู สมิงพงใหญ่อายุ100 ปีน่าจะเป็นต้นสมิงพงแต่น่าจะตกงองู ไม่รู้เหมือนกันอ่านไม่ออก ต้นส้มพง มีแค่นี้แหละ ไม่ส้มพงก็สมิงพงอายุ100 ปีต้นนี้ครับ ต้นนี้
น่าจะเป็น
ประมาณนี้100 ปีได้แค่นี้เอง
สมพงษ์ น่าจะเป็นสมพงษ์ไหม มหัศจรรย์สมพงษ์จริงด้วย
สมพงษ์ตัวนี้สมพงษ์ละ
นะคะมีทางเดินไป ต้นนี้
โอเค ตัวนี้ก็ บริเวณ ลาน กางเต็นท์ ครับธรรมชาติสวยนะครับนี่มี รากย้อยลงมา ถึงพื้นเลยครับ เราเรียกว่า ชนิดกาฝาก นี่ เส้นทาง ศึกษา ธรรมชาติหล่มด้ง กับ ดงตะแบก นี่คือ หล่มด้งดงตะแบกเถาวัลย์น้ำ สมพงสมรักไผ่แห่งชีวิต สูงสุดสุสามัญคงศักดิ์งามป่าสักทองแล้วก็ผืนป่าใต้ร่มพระ บารมีข้อห้ามก็ไม่พกพาอาวุธ โปรดรักษาความสะอาดห้ามสูบบุหรี่ไม่นำพืชพันธุ์และทรัพยากรอื่น ใดออกจากป่า
ไม่ห้าม
ห้ามล่าสัตว์แล้วก็ สุดท้ายห้ามเดินออกนอกเส้นทาง เพื่อความปลอดภัยของท่านติดต่อเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติก่อนเข้าใช้ เส้นทางโปรดกลับมาจุดนี้ก่อนเวลา 17 นาฬิกาหรือ 5 โมงเย็น สวมรองเท้าที่เหมาะสมแล้วก็แจ้งเหตุฉุกเฉิน 1362 ตรงนี้เป็น เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ
ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
หล่มด้งดงตะแบก
ระวังหล่มด้งดงตะแบก
เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระ
น้ำ
วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องใน
ไปแข่ง
โอกาส
สูงสุด
มหามงคลพระราชบรม เส้นทางครับ
ตรงนั้น
ห้ามเก็บพันไม้ห้ามทิ้งขยะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติหล่มด้งดงตะแบกประมาณนี้ตรงนี้ให้กางเต็นท์ ต้นไม้ใหญ่ เนาะ ตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยเราเก็บ บรรยากาศรอบๆครบแล้ว เราก็จะเดินกลับไปที่รถ เพื่อเดินทาง กลับบ้าน เพราะว่าหิวข้าวแล้วครับ <coughs> แก่งเสือเต้นค่อยว่างๆค่อยมาแล้วกันครับชั่วโมงนี้ไม่น่าใช่ละ อะไรไม้แดงไอรอนวูดต้นนี้เลย เป็นไม้เนื้อแข็ง ขนาดใหญ่มาก นี่ครับโอ้โหสุดลูกหูตาเลย สุดคอเหยียดตั้งฉากเลยครับ เป็นไม้แดง อันนี้แหละครับไม้เนื้อแข็ง ป้ายตรงนี้เมื่อกี้เราไม่ได้เดินขึ้นฝั่งนี้เราไปหลบด้งก่อนอ๋อตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ ไปดงตะแบกต้นสมพงษ์100 เมตรห้ามส่งเสียงดังโอ้ผมไม่ได้ส่งเสียงดังเนอะไปแล้วครับ แล้วก็ ระวังสัตว์มีพิษมีผึ้งมีงู หนอนบุ้งแล้วก็เห็บ น่าไอ้ที่น่ากลัวน่าจะเป็นงูกับเห็บ หนอนบุ้งก็ถ้าเห็นตัวก็ระวังหน่อยแล้วกันและตรงนี้ก็ เรียกว่าโซนประกอบอาหาร มีจุดทิ้งเศษอาหารแล้วก็ถังขยะพร้อม นะเรา พร้อมจะกลับกันแล้วครับ ในบ้านพักเจ้าหน้าที่ รถฟอร์ดสีแดงสวยเลย และนี่คือสองคันที่เรามากัน เดี๋ยวเราประกอบร่างกลับ จะได้เดินทางกลับบ้าน
โอเคกลับบ้านกัน กลับบ้านกลับบ้าน
หลังจากผมนำกล้องติดกลับที่แฮนด์รถเป็นที่เรียบร้อย เราออกเดินทางกันต่อครับ รอบนี้เราจะกลับบ้าน หิวข้าวแล้วครับ แก่งเสือต้งเสือเต้นเอาไว้คราวหน้านะครับ กราบขอโทษ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เคารพรักมากๆเลยครับ ตะกี้จากผาอิงหมอกเราขี่ลงมาหล่มด้ง ดังนั้นขากลับเราก็จะขี่ย้อนขึ้นไปจากหล่มด้ง รอบนี้เราจะ ขี่ขึ้นเนินไปหาที่จอดรถของผาอิงหมอกนะครับ ผมเร่งสปีดวิดีโอตามความเหมาะสมเพื่อให้คลิปวิดีโอนี้กระชับไม่ยืดยาวจนเกินไป บอกกันก่อนล่วงหน้าครับ เดี๋ยวเกรงว่าจะมีคนบอกว่าผมขี่รถเร็วเกินไปในเขตอุทยานหรือเปล่า เพราะว่าถ้านำสปีดแท้ๆของคลิปวิดีโอที่ผมขี่รถไม่เร็วมาก นำมาลงเหมือนในอดีต มันจะกลายเป็นคลิปที่ยืดยาวและเยิ่นเย้อมากๆเลยครับ
อีกเล็กน้อย
พอเราผ่านจุดจอดรถของผาอิงหมอก ช่วงนี้บังคับให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ผมจะให้ฟังซาวนิดหนึ่ง
หนึ่งละขอหนึ่งละขอหนึ่งละ ขอเกียร์หนึ่งละ
สำหรับความเร็วที่ท่านเห็นนี้เป็นของเกียร์หนึ่งนะครับ แสดงว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างชันจริงๆเลยครับ
แล้ว
ผมปล่อยรถไหลลงโดยไม่ต้องใช้เบรกช่วยเลยครับ ท่านจะได้ยินเสียงรถ ใช้เอนจินเบรกลงเสียงเครื่องยนต์กระหึ่มเลยครับ
ครับมันไม่ชันขนาดนี้ครับรถเยอะแล้วก็แคบแบบนี้แหละ
แว่วๆเสียงในคลิปวิดีโอผมกำลังเปรียบเทียบ ระหว่างเส้นพร4025 กับเส้นนน4010 ขาลงครับ พอผ่านจุดนี้ผมก็ใช้เกียร์2ได้แล้วครับ ป้ายเตือนยังคงมีอยู่นะครับ อีก100เมตร ระวังโค้งอันตราย ตอนนี้รถผมอยู่ที่เกียร์2ครับผม ช่วงไหนสปีดไหลช้าไปก็ บีบคลัตช์ แล้วก็ปล่อยคลัตช์ เราเจอรถเก๋งวิ่งสวนขึ้นมาครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถของนักท่องเที่ยวหรือรถของเจ้าหน้าที่
ขึ้นมาการเกียร์สองยังไหว ระวังกิ่งไม้ขัดคอไม่ตกนะ
ขนาดเกียร์2ยังได้ความเร็วขนาดนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ผมใช้สปีดปกติ1เท่า ตั้งใจเอาไว้เตือนท่านๆเวลาลงจากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ หากใช้เกียร์กับ Engine Brake ที่เหมาะสมได้ท่านก็จะปลอดภัยครับผม
ลงต่อ
ตอนนี้เรายังอยู่ที่เกียร์2กับสปีดคลิปวิดีโอที่1เท่าครับผม พอถึงช่วงนี้ผมก็เปลี่ยนลงเกียร์3ได้แล้วครับ สำหรับเกียร์3ปล่อยไหลก็ได้สปีดประมาณ 3-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ย้ำอีกครั้งนะครับ นี่คือสปีด1เท่าของคลิปวิดีโอผมไม่ได้เร่งหรือว่า ดึงช้าใดๆ
ค่อย เร่งก่อน
กดแตรไป1ทีสำหรับทางโค้งครับ ใช้ความเร็วกับเสียงลมแบบนี้คงไม่รบกวนมากไปนะครับ จากเกียร์3ผมเปลี่ยนลงเกียร์2ครับ ให้เกียร์กับ Engine Brake เขาทำงานไป สปีดของคลิปวิดีโอยังเป็น1เท่าอยู่นะครับ ช่วงนี้ทำให้คลิปวิดีโอกระชับไม่ได้จริงๆครับ
จริงก็เริ่มเหมือนเดิม
เดี๋ยวเกิด
ได้ไม่
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเที่ยวเป็นครั้งแรกแล้ว ใช้ความเร็วมากไปมันจะอันตรายมากๆเลยครับ
แต่ก็อาจจะเบา
เรายังคงอยู่ที่เกียร์2ปล่อยไหลลงเขาอยู่นะครับ ผมขยับขึ้นเป็นเกียร์3ไม่ได้ใช้คันเร่งเลยครับ ให้เกียร์3กับ Engine Brake เขาพารถไหลลงทางลาดชันไป นี่เป็นเกียร์ 3 กับสปีดวิดีโอที่ความเร็ว 1 เท่าครับ ป้ายบอกระยะทางทล1154 อีก 7 กิโลเมตร ตอนนี้จากเกียร์ 3 ผมตบลงเกียร์ 2 แล้วนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างลาดชันมากๆ ขนาดเกียร์ 2 ก็ไหลเกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พอบีบคลัตช์นิดนึงมันก็จะไหลจู๊ดแบบนี้เลยครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่คือเกียร์ 2 กับ Engine Brake และสปีดความเร็ววิดีโอที่ 1 เท่า หรือเล่นวิดีโอด้วยความเร็วปกติอยู่นะครับ เมื่อท่านอยู่ที่เกียร์ 2 เวลาไหลเข้าโค้งก็สบายๆครับ ตอนนี้ก็เข้าเกียร์ 3 ไปแล้วครับ จะเห็นว่าเกียร์ 3 ไหลค่อนข้างเร็วมากๆพอสมควรเลยครับ เห็นท่าไม่ดีผมตบเกียร์ 2 ดีกว่า
บ้านเขื่อนแก่ง
เรียกว่าขาลงมาตั้งแต่ลานจอดรถนี้ผมยังไม่ได้บิดคันเร่งแม้แต่น้อยเลยครับ
ล่าง
สักครู่เราผ่านป้ายเตือนให้ใช้เกียร์ต่ำโค้งหน้านี่แหละครับ เสียงกระหึ่มนี้คือเสียงลงของเกียร์ 1 กับ Engine Brake นะครับ
ต้องใช้เบรก
ช่วงทางตรงนี่แหละครับ เราใช้จังหวะในการเปลี่ยนเกียร์ ทางโค้งแบบนี้ห้ามเปลี่ยนเกียร์เด็ดขาดครับสำหรับรถรุ่นเก่าๆแบบผม ผมเปลี่ยนลงเกียร์ 2 เรียบร้อยแล้วครับ ท่านจะเห็นว่ามันไหลลงเร็วมากๆเลยครับสำหรับเกียร์ 2 เรายังคงอยู่ที่เกียร์ 2 กับสปีดความเร็ววิดีโอ 1 เท่าอยู่ครับ อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ ผมเน้นความปลอดภัยจริงๆ เสียงเตะเกียร์ดังปักพร้อมกับเสียง Engine Brake ทำงานพร้อมกับเกียร์หนึ่ง โค้งหน้านี้ต้องรับมือด้วยเกียร์หนึ่งเท่านั้นครับ ผมยังคงเหลือเบรกหน้าหลังไว้ยังไม่ได้ใช้งานเลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมยึดถือใช้ในการลงเขามาตลอด
สนใจ ยกเป็น5,000โลกกำลังโกงถูกไว้
พอเห็นทางยาวๆเราก็เตะลงเกียร์2เกียร์3ต่อเนื่องได้เลยครับ พอถึงตรงนี้ด้วยประสบการณ์ก็พอทราบแล้วครับว่าหมดโซนอันตรายแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้ speed ของคลิปวิดีโอให้ได้ความกระชับของคลิปวิดีโอต่อไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปที่ 4 เราเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วนะครับ ช่อง YouTube raopaiduaykun ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เดินทางร่วมเส้นทางกับผม ติดตามชมคลิปที่ 5 พลับพลาที่ประทับกับ การเดินทางกลับบ้านของ raopaiduaykun ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม